สุดยังออกมาแถลงนะกระทรวงสาธารณสุขที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวคเพราะกฎหมายไม่เอื้อตอนนี้แก้กฎหมายแล้วอยู่ระหว่างเจรจาใหม่ตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมทำหนังสือแสดงเจตนารมณ์ผ่านมาจนถึงวันนี้ 7 เดือนกว่านายอนุทินเพิ่งจะมาเจรจาใหม่คนที่ไม่รับผิดชอบในการจัดหาวัคซีนจากโคแวคแถมยังแก้ตัวหลอกประชาชนไปเรื่อยๆอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลยังกล้ามั่นใจที่จะให้ตัวเองดำรงตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไปได้อย่างไรควรลาออกไปได้แล้ว นอกจากนายอนุทินจะไม่ยอมรับความผิดของตนนะครับ ในวันที่ 26 มกราคมนายอนุทินคนเดียวกันนี้ยังมาโพสต์ Facebook อีกด้วยครับท่านประธานแถลงว่าการที่ประเทศไทยไม่เข้าร่วมโคแวคเป็นเพราะประเทศไทยเป็นประเทศฐานะปานกลางคำถามที่เกิดขึ้นทันทีทำไมมาเลเซียที่มีรายได้ต่อประชากรสูงกว่าประเทศไทยถึงตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคประเทศที่ร่ำรวยอย่างแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์สวีเดนนอร์เวย์ประเทศสหภาพยุโรปเกือบทั้งหมดแม้แต่จีนก็เข้าร่วมโคแวคประเทศสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนก็ยังตัดสินใจเข้าร่วมโคแวคและอะไรมาดลใจให้พลเอกประยุทธ์และนายอนุทินใจกล้าขนาดที่จะให้ตายยังไงก็ไม่ยอมให้ประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคให้ได้ยังไงจะเอาคนไทย67 ล้านคนไปกระจุกความเสี่ยงรอการผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาจากบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีและไม่น่าจะเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรืออย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากให้นายอนุทินเข้าไปดูเว็บไซต์ขององค์การอนามัยโลกจังเลย เขาพิมพ์เอาไว้ชัดเจนครับว่า โคแวคเป็นโครงการจัดหาวัคซีนระดับโลก ที่มุ่งทำให้ทุกๆประเทศเข้าถึงวัคซีนอย่างรวดเร็วเท่าเทียมโดยไม่จำกัดรายได้ของประเทศเขาเขียนคำว่า regardless of income level ปัจจุบันมีประเทศเข้าร่วมกับโคแวคไปแล้ว172ประเทศ ประเทศอาเซียนเข้าร่วมไป9ประเทศพูดสั้นๆคือเข้าร่วมทุกประเทศยกเว้นประเทศไทยที่มีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ชื่อนายอนุทินชาญวีรกูล ประเทศไทยไม่เข้าร่วม จะตอบยังไงทำไมประเทศไทยเรามีอะไรแตกต่างจากประเทศ172ประเทศแตกต่างจากประเทศอื่นในอาเซียนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ที่แตกต่างมีอย่างเดียวครับเพราะเรามีนายกชื่อประยุทธ์กับรัฐมนตรีที่ชื่ออนุทินเท่านั้นเองคำชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขที่ระบุว่าหากประเทศไทยเข้าร่วมโคแวคต้องนำเงินไปจ่ายล่วงหน้า ถ้าวัคซีนไม่สำเร็จจะไม่ได้เงินคืน ผมต้องตั้งคำถามแล้วทำไมวันที่ 17 พฤศจิกายนพลเอกประยุทธ์ถึงกล้าอนุมัตินำเงิน 2,379 ล้านไปจองวัคซีนจากแอสตราเซเนกา เงื่อนไขก็เหมือนกัน ถ้าวัคซีนไม่สำเร็จก็ไม่ได้รับวัคซีน และณขณะนั้นแอสตราเซเนกายังไม่ทราบผลการทดลองในเฟส 3 เสียด้วย และกว่าแอสตราเซเนกาจะประกาศความสำเร็จในการทดลองในเฟส 3 ต้องรออีก 6 วันซึ่งก็คือ 23 พฤศจิกายน 2563 แล้วอย่ามาอ้างครับว่า โคแวคแพงราคาซีโนแวค17 เหรียญสหรัฐต่อโดสยังซื้อมาได้ต้อง2 ล้านโดสครับท่านประธาน จากข้อมูลที่คุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติแถลงพร้อมกับนายอนุทินชาญวีรกูลเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ระบุเอาไว้ครับราคาของวัคซีนจากโคแวคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.55 เหรียญสหรัฐต่อโดสอ้าวถูกกว่าของบริษัทซีโนแวคเนี่ย ถ้าตั้งใจจะซื้อทำไมจะซื้อไม่ได้ นี่คือประเด็นชี้ชัดว่านายอนุทินไม่ได้ใส่ใจในการจัดหาวัคซีนจากโคแวคเลย